การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จับมือกับภาคเอกชนครับจัดแคมเปญขับรถเที่ยวเมืองรองเมืองน่าเที่ยวนะครับกับบัตรเครดิต เค ที ซี กระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน กิจกรรมนี้ครับเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวหรือว่าเมืองรอง กระจายรายได้สู่ชุมชน และเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกของบัตร เค ที ซี นะครับโดยการเดินทางไปเที่ยวเมืองรองครับสามารถใช้บริการได้ที่ พี ที ที Station การชำระค่าน้ำมันผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี Visa หรือว่า Mastercard นะครับรับเงินคืนก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นางดวงใจคุ้มสะอาดรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.สมุทรสงครามก็บอกครับว่าสมุทรสงครามเป็นเมืองรองที่มีศักยภาพเหมาะแก่การท่องเที่ยวและอยู่ใกล้กรุงเทพการเดินทางสะดวกมีแหล่งท่องเที่ยวและมีกิจกรรมที่เป็นอัตลักษณ์นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวได้ทั้งวันอย่างที่ชุมชนริมคลองโฮมสเตย์ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ของสมุทรสงครามมีกิจกรรมการเรียนรู้ทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวแบบครบวงจรตั้งแต่น้ำตาลมะพร้าวขนมไทยและผลิตภัณฑ์จักสานซึ่งมะพร้าวถือเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสงครามอีกทั้งยังได้รับรางวัล Thailand Tourism Award สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย